สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาดู รถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับคันนี้เนี่ยมีคนจองไปแล้วนะครับ ราคาแปดแสนนะครับรถ เหลือเจ็ดแสนห้านะครับเขาขอคุยกันนะครับว่ารู้จักกัน นะครับ ตัวนี้นะครับ รถแน่นๆนะครับ เครื่อง ใหญ่นะครับ ไฟ จี ไฟ ตัวเดินสิบสองนะครับปั๊มไดกิน นะครับสวยๆเลยนะครับแน่นมากครับ ราคานี้นะครับ อ๋อสวยครับ ออกแบบแข็งแรงครับ ดูแล้วแข็งแรงมาก สเตอร์นะครับ ช่วงล่างใบแท็กใหม่ ตอนนี้รถพร้อมลุยนะครับเขาเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่เส้นประโคนชัยนะครับ มีหลายคันนะครับอันนั้น สักนะครับอันนี้ก็คันเล็กครับ อันนี้ตัวคันเล็กนะครับ นี่ช่างกำลังเตรียมรถนะครับ นี่มีแมคโคร คันนู้นจอมพลังนะครับ เราไปดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู คันนี้ก็ขายนะครับในอู่ก็บิ้วแล้วนะครับ อันนี้รอรอบิ้วอีกเพราะยังไม่เสร็จนะครับคันนี้ รอบิ้วอีกนะครับ นี่ส่วนคันนี้เสร็จแล้วนะครับเจ้าช้างนะครับ ช้างตัวเล็กนะครับ นะครับช้างตัวเล็กพร้อม ตอนนี้บิวเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งลูกค้าจะซื้อก็ได้นะครับใครสนใจก็มาดูนะครับ ก็มาดูได้นะครับนี่เจ้าช้าง